ปีนเขากันวู้ฮู้เกมนี้เนี่ยเราเคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ไปไม่ได้ถึงไหนอะ โดน โจรดักปล้นแล้วก็ตายแล้วเราจะไปกับเพื่อนบ้างแล้วกันนะ เฮ้ย โอเค โอเคเราได้เพื่อนแล้ว ตอนนี้เราได้เพื่อนแล้วเหรอนะแต่เพื่อนไม่เอาไอ้นี่กันเหรอเนี่ย อันนี้ด้วยเนี่ย ตอนนี้เรามากับใครบ้าง เรามากับ เหมือนเกมนี้ต้องไปเขาแล้วอุ๊ โอ้ ตอนนี้เรามากับใครบ้างก็ไม่รู้ มากับคนตัวฟ้ากับคนชุดสีชมพู เอาเป็นว่าเราเรียกเพื่อนว่า ไม่รู้อะ เรียกว่า คุณสีชมพูแล้วก็คุณฟ้า ว้ายพี่ โดนยิง <laughs> โถ่ย เฮ้ยอันนี้ได้แน่นอน โอ้โหเราต้องปีนไปหรือไงเนี่ยอ่ะฮึบ ไปแล้วเพื่อนกระโดดขึ้นมา คุณสีชมพูไปแล้ว พูดเราไปแล้วหนึ่งอะไรวะน่ะเฮ้ย ว้า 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 ไม่ได้เฮ้ยไม่คันแล้ว โดดขึ้น ตีมันตีมันตีมันนี่ นี่ ตีไม่ได้นี่ นี่ ตีเหรอตีไงแน่เรียบร้อยเอา ไว้ใจไม่ได้กับคนสมัยนี้ แล้วก็ปืนแต่ไม่มีกระสุน เฮ้ยเห็นไฟแวบแล้วเพื่อน เราจะได้ไปจากที่นี่กันแล้วมันมืดแล้วเนี่ย โอ้ยได้ไปจากที่นี่สิเว้ย ติดอยู่ที่นี่มารอบนึงแล้วนะ ใช่ไหมเพื่อนจะได้มีกระสุน จะหากระสุนได้จากไหนแล้วเนี่ย เราจะหากระสุนได้ยังไงกันนะ เขาคงไม่ได้ดักปล้นและอะไรอ่ะ ผีหลอกวิญญาณหลอนเลย ต้องลงแล้วโอ้โห แล้วปล่อยได้แบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน แม่งไงว้ายโดนกันแล้วไป ไปเก้าไอ้ขอร้องด้วยรอด้วยรอด้วยรอด้วยไปเร็วเพื่อนเพื่อนมา ไอ้หมี หมี ไปสิ ไปเลยเพื่อนไป เพื่อน เพื่อนไปแล้วไม่นะ ไป รอเพื่อนไม่เลยเนี่ย โอ้โห ไม่ พัดหลงกับเพื่อน เอ้ยเพื่อน เจอเพื่อนแล้วอ่ะโอ้ โอ้ความเจอ เย่เพื่อนเรากลับมาเจอกันแล้วโอ้โหดี เดี๋ยวนะ ฉันว่ามันแปลกๆนะ มันจุดให้เราไหมเนี่ย ไว้ใจได้ปะเนี่ย กูว่าละเพื่อน เพื่อน ตีมันตี ตี ตี มาดิ มาดิ นี่แน่ นี่แน่ ตีแล้ว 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 นี่แล้วนี่แล้วโอ้เจ็บมากเจ็บมากโอ้ยโอ้ย จัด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  นี่ ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นี่ป่า มาตั้งเยอะแต่ไม่เก่งกันเลย เดี๋ยวนะ ช่วยด้วย เพื่อน ใครหัวเราะ ใครหัวเราะ จงจำไว้ว่าถ้าเกิดรถตำรวจเราห้าม โบกรถ ไม่ได้เหรอ เราพัดหลงกับเพื่อนแล้ว เราอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ แต่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราอยู่ไหน เออเรารอดแล้ว แต่เพื่อนอะดิอยู่ไหน ไม่รู้อะแต่ต้องไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องมีชีวิตรอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นมิตรหรือเปล่า นี่ เป็นมิตรเปล่าเราอะ <laughs> ตายซะ <gasps> ไม่นะ นี่อ้าวไปง่ายจังอ๋อแต่มันชนมานี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยด้วยไม่อยากโดนจับคุกอีกแล้ว อุ้ยปืนแต่ไม่มีกระสุน เวทอะไร เออ เกลียดที่นี่วะ กลับไปที่เดิมมะเนี่ย ไม่น่า หรอกมั้ง อย่าให้มีกระสุนปืนนะ วิ่งฝ่าไปเลยแล้วกันนะ มันยิงไม่โดนมันยิงไม่แม่นมันยิงไม่แม่นเซ็กเซ็กเซ็ก ยิงโดนหลบ หลบโดนหลบ ว้าว พักนี้รู้สึกจะไม่เจอรถที่จริงใจเลยอะ ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยมาที หยุดหยุดหยุดแล้วไปไป ใครก็ได้ ที่เดิมจริงด้วยฮะ นี่ Please let me alone มืดได้ใจจริงๆ เออเอามาเลย อะไรก็ตามจะจ่ายหมด ไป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 กู ช่วยด้วย ใครก็ได้ โอ้โห อุ้ย มาแล้ว นี่แหละที่ช่วยฉัน ปัญญาก่อน โอ้โหเพียบเลย เพียบเลยอ่ะ เฮ้ย อะไรรถแมนเหรอ โอ้โหเราจะไปถึงไหนแล้วเนี่ย อย่างน้อยถึงตรงนี้ก็ได้นะ เสีย โอ้ย ไว้ใจได้ใช่ไหม เร็วมาก หวังว่าตรงนี้จะมีของ เฮ้ยเสียงรถ Yes sir ไปเลย ไปไหนก็ไป ไปให้ไกลก็พอ มาไกลกว่าเดิมอยู่เลยแฮะ เราที่เล่นรอบแรกคือแบบ ไปถึงไหนโดนโจรดักปล้นตาย แต่ก็แปลกนะรอบนั้นที่โดนดักปล้นก็สู้ได้แบบ easy เพราะมีเพื่อนไงเออ บ้านมันดูน่าสำรวจมากเลย เออ ไม่ไปต่อ ฮะ เอ้ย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 มาดิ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 อู้ Desert Eagle เลยเนี่ย Desert Eagle เราเพลงอย่างเก่า โอ้ยโอ้ยยิงปืนแรงเอ้ยแรงเกินแรงเกินเอ้ยแรงเกินแรงเกิน ใส่กระสุนฟาด โอ้ย อุ้ยเจ็บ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  โอ้ยจะตายจะตาย ตายแล้ว ไม่ได้ไม่โดน ถึกจังอ่ะ มันมีรถไฟนะประเด็นอะสู้อย่างเดียวเลยเหรอ เรามืดด้วยไง หมดยัง ตีโรบอท โอ้โอ้ เอาละ โหแล้วมืดจัด ตายเถอะตายเถอะตายเจ็ด รวยรวยรวย รอดซะแล้วเฮ้ย รอดได้ เคยโดนหมากัดเอ้ยไม่ใช่หมาโดนอะไรกัดเอ้ยไม่ใช่5 นาทีแล้ว โดยประมาณแล้วนะ โอ้โห ไม่ต่อสิ โอเคมันช้าละรอดปลอดภัยจาก หมาป่า มีอะไรซื้อเปล่ามี26อันเนี่ย คืออะไรอ่ะ โอ้โห ใครก็ได้ โอเค รถคันเดิม ไปต่อเลย ไปไหนก็ไป ไปเลย ไปเลย อุ๊ย ฮะ อุ๊ย โอเค นี่อะไรอ่ะ ให้กระโดดสำรวจไอเทมแบบสุ่ม ได้กระดูกเพิ่ม ไม่สุ่มแล้ว เก็บสุ่มเพิ่มแล้ว แต่ต้องไปแล้ว นั่ง นั่ง โอเค เรามาได้ตั้งกี่หมื่นเนี่ย เอ้ย กี่พัน 7,000 เหรอ 7,000 เมตร มาได้ไกลกว่าเดิมแบบมากๆ เลยอะ รอบแรกนี่คือแบบ โอเค อ้า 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 เฮ้ย ก็ได้ เอ้ย เดี๋ยว มันมีเม็ดเดียว มันมีเม็ดเดียว เอ้ย แต่มันมีหลายคน ไปด้วย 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 อ๋อ อ๋อ มึงไปแล้วก็ได้ โอ้โห อะไรวะน่ะ อ้า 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 ช่วยด้วยค่ะ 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 ไปด้วยค่ะ ไปด้วยค่ะ ใครก็ได้ ช่วยด้วยค่ะ อ้า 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 โดนไล่ยิงสามตัว บ้าไปแล้ว โอ้โห ไปด้วย Now it's over. เกลียดที่ดีวะ ตำรวจเวร โอ๊ย ตัวบ้าอะไรเนี่ย ฆ่ากูเถอะ ฆ่ากูเลย เอาเลย ทำอะไรก็ทำไปเลย